ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตัว อุ้ยเต็มจะดาว
ดาวดาวจอจอจอ สามก่อนจอจอก่อน
มันจะช่วยเพื่อนมันจะช่วยเพื่อน
นิวซีระเบิดไปนิวซีระเบิดไป
ดูเขา
พี่ตัวมาโคตรเจ็บเลย
สวย
ฮัลโหลตัวมาโคตรเจ็บพี่มันไม่ลงล่าง
เสียมาดิมาดิ ดาวหนึ่งไอ้ดาวอีกหนึ่ง ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
ไอตัวล่างตัวล่างตัวล่างตายยัง
มาสอง งานสอง
ตรงไหนตรงไหนกูตามกูตาม
แม่งลงล่างไปอ่ะ
สามให้หน่อยสามให้หน่อยโอ๊ตโอ๊ตสามให้ดิ
ตามให้ตามให้
เอพี่เอา ทำหมดแล้วมั้ง
หมดปะ
พี่หมดปะ
ก็มาดิวูบวูบ
นี่
ก็มาดิ CIM
เฮ้ย
คือพูดสวยสวย
โอ้กู
โอ้ยนั่นไง
เล่นกูตูดเลยนะ
เว้นมาชีแล้วเว้นฮัลโหล
114
เจ็บเลย
เว้นมาชีแล้ว
โอเค74 74ไม่ต้องโดนปาดเพื่อนโอเค
เอ้ยโอ๊ตโอ๊ตอย่าปาดโอ๊ตอย่าปาด
ไม่มาขวาแล้วไม่มาขวาแล้วพี่เว้น ปิดได้วอลแล้วพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเช็ดได้วอลแล้ว
เฮ้ยมันจะขึ้น
ดาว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 
สวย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 
เปิดโคโน่เปิดโคโน่
ระเบิดโดน88พี่ เว้น
เล่นไปเว้นเล่นไปเดี๋ยวนี้ให้
สวยพี่
จะดาวจะดาว
ระเบิดผมโดน88นะ
นิวมาช่วยเพื่อนนิว
สาว
ตามกูตามกู ดาวอีกหนึ่ง หมดก็มาดิวูบวูบ
เฮียโดนระเบิดไปมันไม่ตาย
โอ๊ตออกมาโอ๊ตอยู่นี่ไปไหน โอ๊ตมาโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเขาจะมาเคลียร์ดิโอ๊ตมาเนียนมาเนียน
โอเคพี่
ดาวหนึ่ง
ลองมา
จะดาวโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตเอาดีโอ๊ต ตายสอง
ดาว
โอ๊ตเอาดี
หนึ่ง
สวยโอ๊ตชุบโอ๊ตชุบ
ลงแล้วพี่นิวพี่นิว
ลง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 
สองสองรั้วหน้ามึง
ชิบหายแล้วมันฟาร์มนี้โอ้ย
สวยพี่นิว
ชิบหายแล้ว
ได้ปะพี่ได้ปะ
โอ๊ตไปโอ๊ตเข้าวง โอ้โห
แต่มันไม่ได้คิวอะไร
สี่ไร่สวยแล้วเราได้คิวเยอะ เราตายวงหมดเลย
บัตรต้มจัดได้
กี่คิวเนี่ยเฮ้ย9 10 11 12 13 14 15สวย
อ่ะ15
เสียงพี่เบามาก
เฮ้ยนี่ไงมันโดดบนหัวกูนะกู ตาย
หมดมาดิ
ดาว
พี่ขอยาหน่อยดิ
ไม่มีเลย
ถอย ยิงถอยครับ
CRM ก็มาดิ ชิบหายแล้วไม่ตัว
เอ้ามันไม่ใส่หูฟังไอ้เหี้ย
ขอให้โชคดี
ดาวหนึ่ง
เฮ้ย
เอาดาวสอง
เฮ้ยต้องเป็น เฮ้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่
ดาวตายตาย
บ้านฟาร์มอีกสองตัว
ดาวหนึ่งช่วยหน่อย
ลูกซองแต่ มันคือใส่หน้ามัน
ดาวสองเร็วช่วยหน่อย
เออ
กำลังไปกำลังไปสอง
อยู่บ้านฟ้า
เต้ออกซ้ายไปเต้สวยเต้มาทีได้
อุ้ยมันเอากูอ่ะแม่งชุบได้นะ
มา ใจเย็นใจเย็น
ดาว
สวย
สวยหมดเนี่ยมาชุบมา
หมด
ผมถอดโน้ตแล้วฮัลโหลยิงหน่อยพี่
นิวนิวยืนนิวยืน
ผมถอดโน้ตแล้วพี่
ดาว
สวย
วันนี้วิกามาพร้อมกันเลย ดาวดาวดาว ไปดิไปเล่นไปดิมาเล่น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 ตามมาตามมา
เอาแม่งเลย
ตามมา ตามตามตาม จะดาวจะดาว ตายเคียวฟันตายโง่
FC FC
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตรง mark ดาวตรง mark ดาว
พี่ก้าโดนนัดนึง ก้าวดาว
สวย เฮ้ยเอาดิ
รอก่อน
ตามไม่อยู่
รอก่อนกำลังไปเล่น
ตายหมดหมด
สวยหมดมา
ชุบชุบชุบ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กำลังไปกำลังไป เก้า
ผมลง
ดาวหมดหมด ระวังระวังตัวไกลยิง
ขึ้นมานิ้วรถอ่ะ
แล้ว
นี่ไงมันมาแล้ว
เอาเฮ้ยนี่ไงมันดิดมาแล้ว เดี๋ยวเคลียร์จ่อยวอเอ้ยนี่ไงมาแล้วเฮ้ยประชิดแล้ว
ยิงมันแล้ว
สวย
สอง
ทำให้
เอาดิเต้
ลำ
สวย
ลูกสอง
ระเบิด
ให้กูตัวเนี่ย
ได้หนึ่ง
ปล่อยที่สอง
สวย
ดาว
อ้าว ระเบิดครับ
หมดเหรอที่นี้หมดเหรอ
หมดหมดหมด ไม่เอาแล้วเฮ้ยเยอะเกิน
เอ้ยมันวิ่ง้
กูตั งเล่นก่อน
เอ้ยมีตัวดีดมานิ้ว
ตัวไม่หนึ่งสอง
อ๋อไอ้นิวนี่หว่า โคตรเจ็บอ่ะ
ดาว
ระวังตัวดีดมาอีกนะ
มาดิกูมีไอ้วอเยอะมาดิ พักก่อนพักก่อนพักก่อนอีฟก่อนอีฟก่อนอีฟก่อนมาแต่กูตามไอ้กูนี่เอง
หาตึงเกิน
มานิวตามมา
เอาไว้ สองไปอีกลูกนึง
มานิวตามมานิวตามมา
เอาไว้
ก็มาดิวูบวูบไอ้นิวตามมานิวตามมาก็มาดิวูบวูบ
ขวา
ไอ้หน้าหมอทำไมไอ้หมอเยอะจังวะ
ตายเม็ดเดียวมาดิก็มาดิวูบวูบ เฮ้ยกูโดนกูโดนอีฟอีฟก่อนน้องอีฟก่อนเฮ้ย
ต่อยว่าให้แล้วถอนเอาไว้ถอนยิง
หนึ่งนิวกูปั๊มยาก่อน เฮ้ยจ่อยว่าตัวเองปะเนี่ย
ตีสองยิง
พี่สองเอาพี่สองเอา
เอาดิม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 าดิ
พี่ปาระเบิดไปดิพี่นิวมีเท่าไหร่ปาให้หมดเลย
เฮ้ยมันยิงกันได้มีตัวเตะ
เร็ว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 อีฟอีฟก่อนมายิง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 
หัว 60
จะดาวจะดาว
อ๋อ VS อุ้ย
อุ้ย
เยอะเลย โอ้โห4-2ไอ้เหี้ยไหวแล้ว
นี่จ่อยว่าบนนี่จ่อยว่าบน
สองเอาวันสอง
เข้าหัวเข้าหัวกูได้วีเอสกูได้วีเอสนิวเต็มตัวชุบเลย เฮ้ย
มาจ่อพี่นิว
จอดแล้ว
อุ้ย
มันไปชี้แล้วมันไปชี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยอีฟก่อนน้อง
อันนี้ระเบิดโดน
ดาวดาวดาวไอ้นิวอีฟก่อนอีฟก่อนกูยังไม่ได้คิว สวยนิ้วอีกตัวเดียว
ตามพี่นิวตาม
ซ้าย มาดิอุ้ย
สวยเฮ้ยกูจะได้อยู่แล้ว โอ้ย
เลย
ไม่จ่อโคตรมันไหนสอง
4 5 6 7